ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเลือกบ้านหรูให้มั่นใจจากหนังสือพิมพ์ M2F Work and Life นะครับ การตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าต้องการเลือกบ้านหรูทุ่มเงินไปแล้วก็ต้องมั่นใจว่าจะได้บ้านที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เคล็ดลับการเลือกซื้อบ้าน โดยเฉพาะเรื่องรายละเอียด เล็กน้อยก็ควรนำมาประกอบการพิจารณาการตัดสินใจ เพื่อการเลือกซื้อบ้านที่ตอบสนองพฤติกรรมการใช้สอยและเหมาะสมกับครอบครัวให้มากที่สุด ผู้บริโภคจึงควรให้ความสำคัญกับข้อมูลรอบด้านประกอบการตัดสินใจเลือกบ้านดูบ้านให้เป็นจะได้อยู่อย่างมั่นใจ การวางแผนซื้อบ้าน เราจะมาแนะนำสำหรับผู้วางแผนซื้อบ้านแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอย่างไรโดยมีสิบวิธีให้พิจารณาดังนี้นะครับ หนึ่ง พิจารณาจากทำเลที่ตั้งโครงการสำรวจทำเลอยู่ที่อยู่อาศัยและการเดินทางที่สะดวก สอง พิจารณาราคาที่เหมาะสม สาม เลือกซื้อบ้านจากผู้พัฒนาพัฒนาโครงการอสังอสังอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นมืออาชีพ สี่ สำรวจบริษัทหรือเจ้าของโครงการมีความเชื่อถือมีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยมากน้อยเพียงใดโดยพิจารณาจากประวัติชื่อเสียงและผลงานในอดีตเพื่อเป็นเครื่องรับประกันในขั้นต้นความเป็นมาของบริษัทผู้พัฒนาโครงการว่ามีความเป็นมาอย่างไร ห้า สำหรับโครงการที่ดีนั้นควรเลือกโครงการที่มีสาธารณูปโภคและสาธารณูปการที่ครบถ้วน หก ดูแล หก ดูแบบบ้านที่สอดรับกับสภาพภูมิศาสตร์เช่นเมืองไทยเป็นเมืองร้อนต้องเน้นนวัตกรรมการออกแบบให้เป็นบ้านเย็นในเมืองร้อนประหยัดพลังงานอาทิการจัดวางตัวบ้านให้หันรับทิศเหนือและทิศใต้เป็นหลักเพื่อรับลมและออกแบบให้บ้านมีพื้นที่โปร่งโล่งต่อเนื่องระบายอากาศในทุกด้านของอาคารที่รับแดดมีการติดตั้งกันสาดเพื่อบังแดดและฝนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด เจ็ด โครงการที่มีการออกแบบอย่างสวยงามและมีโครงสร้างที่ได้มาตรฐาน แปด พัฒนานวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยเช่นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุความใส่ใจรายละเอียดในฟังก์ชันของบ้านที่อำนวยความสะดวกต่อผู้สูงอายุอาทิเช่นห้องน้ำชั้นล่างทิศทางรับลมแสงสว่างเพียงพอ เก้า เลือกตำแหน่งที่ดินและแบบบ้านให้เลือกแปลงที่เหมาะสมตามความต้องการของผู้ซื้อ สิบ สุดท้ายอย่าลืมนะครับคำนึงถึงเรื่องการบริหารชุมชนที่ได้มาตรฐานและข้อมูลระบบความปลอดภัยระบบกันขโมยระบบป้องกันไฟไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตไฟเกินอันตรายจากแก๊สระเบิดเป็นต้นนะครับจุดเหล่านี้เราควรพิจารณาในการเลือกซื้อบ้าน หรูให้มั่นใจนะครับ วันนี้ผมจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ